ไปดูพรรคประชาธิปัตย์กันหน่อยค่ะ ล่าสุดเนี่ยคุณจุรินทร์นะคะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็นำทีมผู้บริหารของพรรคค่ะ ไปลุยพื้นที่เมืองสองแควจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ช่วยผู้สมัครสสทั้ง ห้า เขตของพรรคประชาธิปัตย์หาเสียงคุณผู้ชมคะช่วง สิบ โมงที่ผ่านมาค่ะ ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการพิษณุโลกนะคะ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ และก็ขุนพลแม่ทัพภาคเหนือค่ะนำทีมผู้สมัครเลือกตั้งของจังหวัดพิษณุโลกทั้ง ห้า เขต ลงพื้นที่หาเสียงนะคะเนี่ยค่ะซึ่งการลงพื้นที่หาเสียงในครั้งนี้ก็เป็นการลุยพื้นที่นำโดยหัวหน้าพรรคนะคะ ก็ไปแบบจุรินทร์ออนทัวร์สามจังหวัดนะคะก็คือที่สุโขทัยพิษณุโลกแล้วก็นครสวรรค์ซึ่งการหาเสียงที่เมืองพิษณุโลกเนี่ยได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นนะประชาชนเข้าไปสวมกอดแล้วก็หอมแก้มพร้อมกับมอบดอกกุหลาบเป็นกำลังใจให้กับหัวหน้าพรรคด้วยคุณจุรินทร์ขึ้นเวทีปราศัยกับชาวพิษณุโลกนะคะทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกสสเขตและการเลือกสสบัญชีรายชื่อหรือเลือกพรรคย้ำว่าให้เลือกประชาธิปัตย์ทั้งสองใบเพื่อให้ได้ที่นั่งสสหนึ่งร้อยสามสิบที่นั่งขึ้นไปแล้วก็บอกว่าครั้งที่แล้วเราได้มาสิบสองที่นั่งแต่ครั้งนี้ขอให้ชาวพิษณุโลกช่วยสนับสนุนให้ได้เป็นรัฐบาลค่ะ นักข่าวถามถึงกรณีที่กำลังเป็นไวรัลนะที่นักการเมืองออกมาโต้เถียงกันเรื่องของประชาธิปไตยในประเทศไทยไม่ไปไหนเลยเพราะมีนักการเมืองบางกลุ่มเป็นนั่งร้านให้กับเผด็จการเรื่องนี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้ความเห็นนะคะว่าประชาธิปัตย์มีความชัดเจนและประกาศจุดยืนไปแล้วที่เป็นทางรอดให้กับประเทศประเทศไทยหนีไม่พ้นที่จะต้องเดินหน้าตามระบบการปกครองที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและต้องไม่ใช่ประชาธิปไตยครึ่งใบเพราะที่ผ่านมาพิสูจน์ว่าประชาธิปไตยครึ่งใบเจอกับปัญหาไม่เคยจบสิ้นฉะนั้นมีทางเดียวที่จะต้องขับเคลื่อนประเทศต่อไปก็คือประชาธิปไตยเต็มใบค่ะ
เจน ผมประกาศไปแล้วว่าจุดยืนสำคัญของประชาธิปัตย์โดยเฉพาะที่จะเป็นทางรอดให้กับประเทศถัดจากนี้ไปก็คือ ประเทศไทยหนีไม่พ้นที่จะต้องเดินหน้าการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและประชาธิปไตยที่ว่านี้ต้องไม่ใช่ประชาธิปไตยครึ่งใบแล้วครับเพราะมันพิสูจน์ว่าหลายปีที่ผ่านมาประชาธิปไตยครึ่งใบเนี่ยเจอแรงเสียดทานประสบปัญหาไม่มีจบสิ้นทางเดียวที่เราจะต้องขับเคลื่อนประเทศต่อไปคือประชาธิปไตยเต็มใบและเป็นประชาธิปไตยระบบรัฐสภาไม่ใช่ประชาธิปไตยระบบประธานาธิบดีและ ประชาธิปไตยอย่างเดียวก็ไม่พอต้องเป็นประชาธิปไตยไม่โกงด้วย เพราะถ้าโกงเมื่อไหร่เราก็สูญเสียประชาธิปไตยเมื่อนั้นหลายยุคหลายสมัยที่เกิดการยึดอำนาจรัฐประหารก็เพราะ รัฐบาลก่อนหน้านั้นทุจริตคอร์รัปชัน โกงบ้านโกงเมือง สิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่เราต้องนำสิ่งนี้มาเป็นบทเรียน ทิศทางประชาธิปัตย์จึงชัดเจนที่สุดครับ เราต้องเดินหน้าประชาธิปไตยไม่โกง
ประชาธิปัตย์ในพื้นที่กรุงเทพก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับวันนี้ทั้งวันเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้ามาดามเดียแล้วก็ผู้สมัครทั้งเขตบางนาเขตพระโขนงหรือว่าอีกจุดหนึ่งก็คือที่หลักสี่จตุจักรนะครับผู้การแต้มก็ไปช่วยหาเสียงกันเนี่ยนะครับก็ลงพื้นที่ไปที่ตลาดบองมาเช่ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีนะครับอย่างตัวของพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยหรือว่าผู้การแต้มผู้สมัครสสกทมเขตหลักสี่จตุจักรเนี่ยบอกว่าได้รับการต้อนรับจากประชาชนเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าประชาชนเข้าใจตัวบุคคลที่มาลงสมัครเข้าใจนโยบายของพรรคและถ้าเกิดประเมินคู่แข่งมองว่าคู่แข่งทุกคนก็มีความรู้ความสามารถแต่สิ่งสำคัญประชาชนสามารถรับรู้ได้ถึงก็คือนโยบายแล้วก็ตอนนี้หลายพรรคอาจจะเล่นนอกกติกาในการเตรียมใช้เงินแต่ยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีแน่นอนนะครับจะใช้ในเรื่องของนโยบายใช้ความรู้ความสามารถในการลงสนามต่อสู้ขณะที่คุณวทัญญาบุญนาคประธานคณะทำงานนวัตกรรมการเมืองกรุงเทพมหานครของพรรคประชาธิปัตย์บอกแบบนี้นะครับลงพื้นที่มีคนมาให้กำลังใจต่อเนื่องทำให้เชื่อว่าพรรคประชาธิปัตย์ยังคงมีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นแล้วก็ยังคงรักประชาธิปัตย์และมีหลายคนที่เข้ามาพูดคุยขอโทษว่าครั้งที่แล้วเปลี่ยนใจไปเลือกพรรคอื่นแต่ปีนี้จะกลับมาเลือกพรรคประชาธิปัตย์อย่างแน่นอนซึ่งพรรคมั่นใจว่าการทำงานที่ยึดมั่นประชาชน และมีส่วนร่วมเป็นที่ตั้งประชาชนก็จะเข้าใจให้โอกาสทางประชาธิปัตย์นั้นกลับมานะครับ
ค่ะ